สวัสดีครับ แม็กคนชอบทำ Channel วันนี้จะมา สอนเทคนิคเหลาตอก ติวเม็ดข้าวสารนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆครับ เริ่มจากผ่าไม้กันเลย นี่ครับ ไม้ ชุดนี้ตากแดดไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับลอกเปลือกตากแดดไว้เป็นอาทิตย์แล้ว นะครับ ผ่าให้ได้ประมาณนี้ เพื่อการเหลาของเรานะครับ นี่ครับเผื่อไว้ การเหลา แล้วก็ผ่าซีกออกอีกทีนึง นี่ครับ ตัดปลายที่มันไม่สวยนะครับเอาปลายออก อย่าเก็บไว้ครับ เดี๋ยวจะพาให้เรา ตอกแล้วเสียครับ โอเคตัดปลายได้แล้วนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็จะเริ่มเหลาแล้วนะครับเหลาจาก ปีกครับ ไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในครับ นี่ครับพยายามเหลาให้มันได้แบบนี้ครับ ถ้าไม่ได้แล้วก็ปรับใหม่ครับ
พูดอะไรอีกเลย ใครจะเข้าไปดูความคิดเอแสดงความคิดเห็น
นี่ครับ ได้แล้วนะครับ แล้วเอวครับ นี่ยังหนาอยู่นะครับ ปาดลูดลงไปเลยครับ ลูดมันลงไปเลยครับ ก็จะได้แล้วครับนี้ จะอ่อนแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆทำง่ายๆครับ ตัวครับอีกเส้นครับ ตัวนี้ได้พอดี ตัวนี้จะผ่ามาพอดีเลยครับ อันนี้จะผ่าได้พอดีเลยครับ โอ้ย เก็บปีกขอบข้างครับให้มันทูให้มันนูนกลางครับ เป็นท้องกลางครับ ท้องนูนตรงกลางครับ สองข้างสี่ด้านเลยครับเก็บไปครับ ครับ เก็บไปครับ นี่ครับก็จะได้ เป็นเม็ดข้าวสาร ดิว ไม่ยากครับ เทคนิคง่ายๆ แล้วก็มาทำเอวครับ ไล่เอวครับ ตามระดับที่เราชอบครับแข็งอ่อน ชอบแบบไหนครับ แต่สำหรับผมแล้วผมชอบอ่อนๆครับเวลาสั่นจะสั่นง่ายมากครับ เทคนิคของผมเอง ลูดไปครับเอว ลูดไปครับ อยากได้ขนาดไหนครับ นี่ครับ จะอ่อนไปนิดนึง สวยกำลังดีครับ นี่ครับ ระดับเดียวกันเลยครับ เหมือนกันทุกอย่าง เสียงก็จะออกมาประมาณนี้ ที่ผมชอบคือเสียง เทคนิคการสั่นนะครับ ง่ายๆเลยครับตอกติวเม็ดข้าวสารนี่ จะใช้ข้อ นี่ครับ จะใช้ข้อจะเป็นการเล่นข้อนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาสอนนะครับว่าการสั่นจะสั่นแบบไหนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแม็กคนทำมาเอ้ยคนชอบทำ Chanel ขอบคุณครับ